สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆ ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำนมชมพูขวดละ 10 บาท หอมหวานเย็นชื่นใจที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด พอน้ำของเราเดือดจัดได้ที่แล้วเราก็สามารถปิดแก๊สได้เลยนะคะ พอเราปิดแก๊สเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ครีมเทียมลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ทำการคนให้ละลายนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย ต่อไปก็จะใส่นมข้นจืดลงไปนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำแดงเฮลูบอยลงไปค่ะ จากนั้นทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็จะได้นมชมพูสีสวยๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทนะคะ สำหรับนมชมพูของเราเย็นสนิทดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำมากรอกใส่ในขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้ใช้เป็นขวดพลาสติกใสความจุอยู่ที่ 150 มล. หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นขวดแบบอื่นก็ได้ค่ะ พอเรากรอกเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าทำขายขายไม่หมดสามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้ 1-3 วันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำนมชมพูขวดละ 10 บาท หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยค่ะ เวลาเราทานนะคะ เราก็จะทานคู่กับน้ำแข็งป่นแบบนี้ค่ะ ทำง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ